สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านสหรัฐอเมริกาครับโดยรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นมีแผนที่จะขายโดรน MQ-1C Grey Eagle จำนวน 4 ลำให้กับกองทัพยูเครนนะครับขณะที่มันมีศักยภาพติดจรวด Hellfire ที่สามารถใช้โจมตีรัสเซียในสมรภูมิรบ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าการขายโดรนที่ผลิตโดยบริษัท Natural Atomic และอาจจะถูกขัดขวางโดยสภาคองเกรสพร้อมระบุว่ามันมีความเสี่ยงเช่นกันที่จะมีการกลับลำนโยบายในนาทีสุดท้ายซึ่งอาจทำให้แผนดังกล่าวนั้นสะดุดลงอีกครั้งหนึ่งในขณะที่มันยังอยู่ภายใต้การพิจารณาของกระทรวงกลาโหมสหรัฐมานานหลายสัปดาห์แล้วที่ผ่านมานั้นยูเครนใช้ระบบอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กและพิสัยใกล้กว่านี้หลายรุ่นในการรับมือกับกองกำลังรัสเซียที่ได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในประเทศ หนึ่งในนั้นรวมถึงโครงการ Aero Environment ซึ่งเป็นโดรนของตุรกีอีกโดรนอีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือตัว เบรักต้า TB2 นะครับแต่ว่า MQ-1C Grey Eagle เป็นตัวแทนของการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีเพราะว่ามันสามารถที่จะบินได้ไกลเนี่ยนะครับแล้วก็นานสูงสุดถึง30ชั่วโมงหรือนานกว่านั้นขึ้นอยู่กับภารกิจและก็สามารถรวบรวมข้อมูลได้มหาศาลสำหรับวัตถุประสงค์ของข่าวกรองนอกจากนี้แล้ว Grey Eagle ยังสามารถติดตั้งจรวด Hellfire ส่งพลังได้สูงสุดถึง8ลูกด้วยกัน เจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งเปิดเผยว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนมีความตั้งใจแจ้งกับสภาคองเกรสในความเป็นไปได้ที่จะขายโดรน MQ-1C Grey Eagle ให้แก่ยูเครนในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและคาดหมายว่าจะมีการแถลงต่อสาธารณชนอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้น ผู้สื่อข่าวสอบถามทางด้านโฆษกทำเนียบขาวเนี่ยก็ไม่ตอบเรื่องนี้นะครับแต่บอกว่าให้ไปสอบถามกับทางด้านโฆษกของกระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอนแทนซึ่ง เมื่อสอบถามไปยังทางด้านโฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็ตอบเพียงสั้นๆว่าไม่มีอะไรจะแถลงในเวลานี้ ในงบประมาณการช่วยเหลือด้านความมั่นคงแก่ยูเครน 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ผ่านมาที่เห็นชอบไปก่อนหน้านี้ได้จัดสรรงบบางส่วนไว้สำหรับความเป็นไปได้ที่จะขายโดรนและการฝึกฝนที่จำเป็นสำหรับการใช้โดรนด้วย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่กำลัง ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนในสหรัฐอเมริกา สำหรับ MQ-1C เป็นอากาศยานที่มีขนาดใหญ่กว่ามากและมีน้ำหนักขึ้นบินสูงสุดเนี่ยมากกว่าเบรักต้า TB2 ราว 3 เท่าสมส่วนกับความสามารถในการบรรทุกพิสัยทำการและความทนทานจากความเห็นของแดนเกสตินเจอร์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของโดรนนะครับนอกจากนี้แล้ว MQ-1C ยังมาพร้อมกับศักยภาพการบรรทุกกระสุนได้หลากหลายกว่าเบรักต้า TB2 ในขณะที่โดรนเบรักต้าของยูเครนที่ติดตั้งขีปนาวุธเนี่ย MAML ที่ผลิตโดยตุรกีซึ่งมีน้ำหนัก 22 กิโลกรัมหรือราวๆครึ่งหนึ่งของน้ำหนักจรวดเฮลไฟ